การถ่ายลงพระโลหิต ในอดีตกาล พระโพธิสัตว์เกิดในตระกูลคลหบดีเลี้ยงชีพด้วยเวชกรรม พระโพธิสัตว์นั้นเมื่อจะรักษาบุตรของเศรษฐีคนหนึ่งจึงปรุงยาแล้วรักษา แต่เพราะเศรษฐีนั้นขี้เหนียว พระโพธิสัตว์จึงแกล้งให้ยาถ่ายที่แรงอีกขนาดหนึ่ง แล้วให้ยาถอนแก้ออก ฝ่ายเศรษฐีจึงยอมให้ค่ารักษามาก ด้วยวิบากของกรรมนั้น พระโพธิสัตว์แม้ในอัตภาพสุดท้ายได้เป็นพระพุทธเจ้าแล้ว จึงได้อาพาธลงพระโลหิตในคราวเสวยสูกรมัทวะที่นายจุนทกมารบุตรปรุงถวาย และได้เสด็จปรินิพพานในวันนั้น เรื่องมีอยู่ว่า ในพระไตรปิฎกฉบับฉลองสิริราชสมบัติ 60 ปี กล่าวไว้ในเชิงอรรถว่า สูกรมัทวะหมายถึงเนื้อสันของสุกรที่เจริญเติบโตอยู่ในวัยเจริญพันธุ์ ซึ่งกล่าวกันว่าอ่อนนุ่มและอุดมไปด้วยไขมัน ได้รับการจัดแจงปรุงรสอย่างดี มีมติของอาจารย์พวกหนึ่งกล่าวว่าคำว่าสูกรมัทวะหมายถึง ชื่อของวิธีปรุงน้ำซุปเป็นจักโครสผสมด้วยข้าวสุกนุ่ม นอกจากนี้ยังมีเกจิอาจารย์ทั้งหลายกล่าวว่าชื่อว่าสูกรมัทวะ ได้แก่วิธีปรุงยาบำรุงกำลังชนิดหนึ่ง ซึ่งนายจุนทะตั้งใจปรุงเป็นพิเศษ ด้วยหวังว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าจะไม่พึงปรินิพพาน อันหนึ่งในสูกรมัทวะนั้น เหล่าเทวดาในมหาทวีปทั้งสี่ซึ่งมีทวีปเล็กจำนวน 2,000 ทวีปเป็นบริวาร ต่างพากันใส่โอชารสเข้าไป เพราะเหตุใดพระพุทธเจ้าจึงต้องฉันสูกรมัทวะแล้วเกิดอาการประชวร ไม่ใช่พระผู้มีพระภาคจะไม่ทรงทราบ หากแต่เป็นกรรมเก่าที่พระองค์เคยสร้างไว้ บุพกรรมที่ทำให้ถ่ายด้วยการลงพระโลหิต การถ่ายด้วยการลงพระโลหิตชื่อว่าอติสาระโรคบิด ได้ยินว่าในอดีตกาลพระโพธิสัตว์บังเกิดในตระกูลคหบดี เลี้ยงชีพด้วยเวชกรรม พระโพธิสัตว์นั้น เมื่อจะเยียวยาบุตรของเศรษฐีคนหนึ่งผู้ถูกโรคครอบงำจึงปรุงยาเยียวยา อาศัยความประมาทในการให้ไทยธรรม ของบุตรเศรษฐีนั้น จึงให้โอสถอีกขนาดหนึ่งได้กระทำการถ่ายโดยการสำรอกออกเศรษฐีได้ให้ทรัพย์เป็นอันมากด้วยวิบากกรรมนั้นพระโพธิสัตว์จึงถูกอาพาธด้วยโรคลงโลหิตครอบงำ ในภพที่เกิดแล้วเกิดแล้ว ในอัตภาพหลังสุด แม้ในปรินิพพานสมัย จึงได้มีการถ่ายด้วยการลงพระโลหิตในขณะที่เสวยสูกรมัทวะที่นายจุนทกุมารบุตรปรุงถวายพร้อมกับพระกยาหารอันมีทิพโอชะที่เทวดาในจักรวาลทั้งสิ้นใส่ลงไว้กำลังช้างแสนโกฏเชือกได้ถึงความสิ้นไป ในวันเพ็ญเดือนหกพระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จดำเนินไปเพื่อต้องการปรินิพพานในเมืองกุสินาราประทับนั่งในที่หลายแห่งกระหายน้ำทรงดื่มน้ำทรงถึงเมืองกุสินาราด้วยความลำบากอย่างมหันต์แล้วเสด็จปรินิพพานในเวลาปัจจุบันสมัยใกล้รุ่งแม้เป็นพระพุทธเจ้ากรรมเก่าก็ไม่ละเว้นด้วยเหตุนั้นท่านจึงกล่าวว่าเราเป็นหมอรักษาโรคได้ทายาบุตรของเศรษฐีด้วยวิบากของกรรมนั้น โรคปักขันธิกาพาธจึงมีแก่เราจะเห็นได้ว่าแม้เป็นอริยบุคคลผู้สูงสุดคือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ยังหนีกรรมเก่าไม่พ้นไม่สามารถแก้กรรมได้แต่ในปัจจุบันผู้ที่เรียกตนเองว่าชาวพุทธกลับพยายามที่จะแสวงหาวิธีที่จะหลีกหนีจากกรรม หรือวิธีแก้กรรมกันซึ่งถ้ามีวิธีที่ว่าจริงพระพุทธเจ้าคงไม่ต้องรับเวทนาจากกรรมเก่าที่เคยกระทำมาในอดีตชาติ